นี่พี่น้อง กำลังปิ้ง นี่ ลำปิ้งลำปิ้งกำลังปิ้งพี่น้อง เอ่อ นกพี่น้องนก นกย่างเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ สบายดีสบายดีท่านผู้ชม มามา นี่สุกแหละพี่น้อง นกย่างเด้อพี่น้องเด้อนี่ มามาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกัน กินข้าวอยู่ป่าพี่น้อง อืม อืม อืม
จะได้ คือเงียบเลย
อืม ก็แซ่บเลยพี่น้อง เฮ้ยทำไม มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน กินข้าวอยู่ป่าพี่น้อง อืม เจ้า
ให้เลย ฝนตกได้จังหน่อยเด้อ จะว่าบ่
อืม มาแล้ว นี่พี่น้อง เอามาแซ่บๆเหมือนกัน
จะกินกันหัว หัวไก่กินกัน
กิน
กิน เอาทะเบียนหัวไก่ ว่าฮึไปหนึ่งบ่
อืม
ให้ใช่น่ะ
โอ้โห ຄລິບກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ຝາກຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປ.